ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาถามอารันเชเลอร์นนะครับว่าป๋าแกมีวิธีการยิงจุดโทษยังไงค,ครับป๋าครับป๋าเวลาที่ต้องมายิงจุดโทษตัดสินเนี่ยป๋าเดินมาอย่างไกลเลยในจิตในใจของป๋าเนี่ยคนยิงโทษเนี่ยเขาคิดยังไงครับไม,ม่ใช่แค่เดินนะน้องมันเป็นการเดินมายิงที่โคตรไกลเลย ในใจเนี่ยมันคิดอะไรไปได้หลายสิ่งหลายอย่างก็งพยายามใจเย็นนะฟังเสียงหัวใจนี่บอกได้เลยว่าเร็วขึ้นมากๆคุณต้องเชื่อมันนะว่าคุณซ้อมมาเพื่อทำแบบนี้ต้องพยายามควบคุมสติด้วยดูประตูด้วยไหมครับป๋าเอยผมไม่มองอะประตูเนี่ยมันพยายามจะเล่นจิตวิทยานะกดตีอยู่ตลอดดูอย่างคู่สิ มันทําเป็นรู้ว่าคุณจะยิงมาทางไหนทั้งที่ที่มันก็ไม่รู้หรอกทําเป็นเข้ามาในหัวคุณพาเป็นผมก็จะเดินหลบไปสักสิบหลาข้างนอกรอให้มันไปยืนที่เส้นประตูให้เรียบร้อยก่อนพยายามนะที่จะคอนโทรลสถานการณ์ไม่ใช่เขาคอนโทรลคุณผมวางบอลเสร็จนะหลังจากนั้นก็จะมองอีกฝั่งที่จะยิงจะยิงซ้ายนะก็จะมองขวาจะยิงขวาก็จะมองซ้ายแต่ป๋าก็ยิงเสร็จจะขยตลอดนะครับมีทิคอะไรไหมครับก็มไม่รู้แต่ก็ทำไปอย่างนั้นแหละ you're you your going to should put never ever change it, mind. and ก่อนอื่นเลยนะต้องอย่าเปลี่ยนใจตั้งใจทางไหนก็ต้องทางนั้นอย่าโนยแตกโนยแตกก็เองพังแน่นอนป๋าใส่ตัวนี้ไปยิงจุดโทษไหมครับมีเอาตัวนี้ขอขอพอกพอกไปให้ใส่เสื้อแมวดำเลยฮานี่มีอะไรฝากไหมครับป๋าท้ายสุดอย่าพลาดแค่นั้นแหละ and then that walk back's a little bit better than the walk down here.